ผมเริ่มเรียนดนตรีไทย เมื่อปี 2506 นะครับ หลังจากที่จบชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดทองสารงาม เขตภาษีเจริญนี้นะครับ แล้วก็ไป สอบที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร วิชาศิลปะก็ผมเลือกดุริยางค์ไทย ดุริยางค์ไทยนี่ก็เน้นไปทางปี่พาทย์เครื่องมือเอกที่ผมเรียนก็คือฆ้องวงใหญ่ ผมได้รับการครอบครูจากคุณครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติ ส่วนครูที่สอนปฏิบัติเนื้อๆนะครับ ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ของโรงเรียนนาฏศิลป์ เช่น คุณครูสอนวงคล้อง คุณครูบางหลวงสุนทร คุณครูสิริชัยชาญ ฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติ คุณครูประสิทธิ์ถาวร ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าแผนกในสมัยนั้นนะครับ ก็เรียนมาจนครบ 6 ปี อันนี้เราเรียกว่านาฏศิลป์ ชั้นต้น จากนั้นขึ้นมาอีก 3 ปี เขาเรียกว่านาฏศิลป์ชั้นกลาง อันนี้ก็จะมีวิชาที่เพิ่มขึ้นมาอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาครู พอครบปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็ไปทำการฝึกสอนที่โรงเรียนดาราคาม จากนั้นก็ต่อไปอีก 2 ปีนะครับ เรียกว่านาฏศิลป์ชั้นสูง ก็มีการฝึกสอนอีกในปีสุดท้ายที่โรงเรียนวัดสุวรรณาราม จบการศึกษาทั้งหมด 11 ปีที่อยู่ที่โรงเรียนนาฏศิลป์ตอนหลังนี่โรงเรียนนาฏศิลป์เปลี่ยนมาเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ และเมื่อจบแล้วนี่ก็สอบบรรจุผมไปเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยครูสงขลา ไปที่นั่นก็สอนดนตรีเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไป ไปอยู่ที่นั่นก็จะเป็นหัวหน้าภาค ก็ได้พัฒนาวิชาดนตรีให้เป็น วิชาที่เปิดสอนในระดับปกศ.สูง แล้วต่อด้วยปริญญาตรี ระหว่างทางนั้นก็จะมีการศึกษาดนตรีรอบนอกจากศิลปินซึ่งอยู่ ในย่านสงขลานั้นนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ก็คือจะไปเล่นดนตรีตามที่ต่างๆ โดยเฉพาะที่ทักษิณราชนิเวศ ผมมาสอนที่นี่เนื่องจากสมัยนั้น ดร.สุกรีเปิดสอนในระดับบัณฑิตศึกษาของเราเริ่มจากปริญญาโทไม่ได้เริ่มจากปริญญาตรี อาจารย์ก็เชิญผมมานะครับ ก็เลยเริ่มสอนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2539 ผลงานเพลงที่ผมแต่งไว้นะครับ ก็ขณะนี้ก็มีเกือบ 30 เพลง ก็แต่งมาเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ ตามอารมณ์ ศิลปินก็คืออารมณ์นะครับ ตามอารมณ์ เพลงที่แต่ง นะครับ ก็ขอยกเป็นบางเพลงนะครับ เพลงกาญจนภูมินทร์แต่งเมื่อปี 2538 เพลงนี้ทาง ธนาคารกรุงเทพเขาก็เชิญให้แต่งเพื่อร่วมฉลองปีทองของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีศิลปิน แต่ละภาคผมแต่งในนามของภาคใต้ แล้วก็ได้รับรางวัลจาก พระองค์โสม เพลงต่อมาก็ แต่งในโอกาสต่างๆ เช่นเด็กเขานักศึกษาที่เรียนทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยนะครับ ต้องการเพลงก็แต่งเพลงให้เขา ก็จะมีระบำทอผ้าเกาะยอ เกาะยอนั้นอยู่ในจังหวัดสงขลา เพลงพญานาค พญานาคนี่แต่งหลังจากป่วย ระหว่างพักฟื้นป่วยครั้งแรก แต่เพลงนี้ ได้รับความสนใจจากศิลปินครูบาอาจารย์เยอะนะครับ นำไปบรรเลง นำไปแต่งต่อยอดเป็นเพลงเดี่ยว เยอะมาก เกือบจะทุกเครื่องมือเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนมาขออนุญาตไปทำต่อ นะ ได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันหลายคนแล้ว เพลงต่อไป ก็จะเป็นเพลงพระพิฆเนศายะเพื่อบูชา พระพิฆเนศ เพลงที่เกี่ยวกับการให้พรนะครับ แล้วก็เพลงที่ดังมากอีกชุดหนึ่งก็คือตับเพลงเรื่องไอ้ตอนที่เด็กนักกีฬาที่จังหวัดเชียงรายที่ไปติดถ้ำหลวง ดูเป้าหมายกับดูปลายทางก่อนนะครับ อันนี้ง่ายๆเลย เป้าหมายเนี่ยเราแต่งเพลงเพื่ออะไร พอเพื่ออะไรปั๊บเนี่ยมันจะดูกลุ่มกลอนที่ให้สอดรับกับอันนั้น นะอย่างผมยกตัวอย่างกลาวหมูป่าอะคาเดมี่เนี่ยครับ มันเป็นเพลงสนุกนะ เพราะว่าเด็กเล่นกีฬากัน นั่นเอาบรรยากาศแบบนั้น ฉะนั้นของเพลงทางด้านนี้ก็ให้ความรู้สึกไปทางด้านนั้น จังหวะคึกคัก นะครับ แพรวๆ รางวัลมหิดลที่ได้รับเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากเลย ชื่อของรางวัลที่ว่าความเป็นครู มันตรงใจนะครับ มันโดนนะฮะ แล้วอีกคำหนึ่งที่โดนใจก็คือโดดเด่นเฉพาะทาง อันนี้ก็มันก็ชี้ชัดเลยว่าเฉพาะทางอะไรล่ะ ก็ทางความเป็นครู ก็อันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการบดี คณะกรรมการที่ พิจารณาทุนนะครับ ขอขอบคุณคณบดี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ ดร.ณรงค์ ปรางเจริญ และต้องขอขอบคุณคณะกรรมการเมื่อ 2518 สมัยนู้นที่ทำให้เกิดมีรางวัลนี้ขึ้น นะครับ เป็นความภูมิใจอย่างมากๆเลยครับ